ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็ม Blue Lock ตอนที่ 325 ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะและช่วงตอนวันที่ผมบินเนี่ยตัวเต็มมันมาพอดีก็เลยทำให้ไม่ทันนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเต็มในตอนที่ 325 เมื่อไหร่ในช่วงวันเดียวกันนะครับผมเนี่ยจะลงตัวเต็มในตอนที่ 326 ด้วยเลยก็แล้วกันนะเพราะตัวเต็มเนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีตัวเทคหลุดสปอยนะสำหรับตอน 326 แล้วก่อนไปรับชมคลิปกันนะครับอย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยเนี่ยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าเนื้อหาในตอนที่ 325 นะครับจะมีชื่อตอนว่า The Student Become the Master หรือคือจากนักเรียนสู่การกลายเป็นอาจารย์ในตอนที่ 325 นะครับภาพจะเปิดมาต่อจากตอนที่แล้วเลยก็คืออัลลิจังเนี่ยกำลังตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าว่าทำไมอิซางิถึงเป็นแบบนั้นอัลลิจังก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่าอิซางิคุงนี่นายกำลังจะพยายามทำอะไรอยู่กันแน่ทางฝั่งของคุโซ่ที่เห็นอิซางิเริ่มวิ่งออกตัวไปนะครับก็ได้พูดกับตัวเองว่าจริงดิไอหมอนี่มันเอาจริงเหรอวะอย่าบอกนะว่าแกคิดที่จะพยายามทำประตูเพิ่มน่ะในตอนนั้นผู้บรรยายนะก็ได้ตะโกนว่าถึงการโต้กลับในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วแล้วภาพจะตัดกลับมาที่ตัวอิซางิทำการส่งบอลให้กับรินครับตัวรินได้บอกว่าฉันไม่ค่อยชอบใจเลยว่ะแต่อิซางิก็ได้เปิด meta vision พร้อมกับสวนกลับไปว่าตามฉันมาสิเจ้าสัตว์ร้ายแล้วทั้งคู่นะครับก็พยายามส่งบอลให้กันสลับไปมาจนสามารถฝ่าแนวป้องกันแรกของไนจีเรียมาได้เป็นที่สำเร็จพอเห็นแบบนั้นทางฝั่งของไนจีเรียก็เกิดอาการร้อนรนเลยครับพวกเขาเนี่ยได้ตะโกนเรียกทุกคนนะครับให้มารวมตัวกันตรงนี้แม้กระทั่งตัว goalkeeper เองก็ยังตะโกนเลยครับว่าพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้ให้ไวที่สุดและทำการหยุดพวกมันซะทำให้บอลของพวกมันตายให้ได้อย่าให้พวกมันเล่นต่อล่ะแต่ทว่าพอทางฝั่งของไนจีเรียเข้ามาถมที่อิซางิกับรินมันก็เปิดช่องว่างให้มีชายคนหนึ่งเนี่ยโล่งอยู่ครับซึ่งเขาคนนั้นก็คือคาราสุนั่นเองครับอิซางิได้ทำการส่งบอลให้กับคาราสุคาราสุได้บอกว่าแกเนี่ยใช้งานฉันหนักชะมัดเลยว่ะเพราะงั้นแกช่วยแสดงให้เห็นทีสิว่าแกเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างว่าแล้วคาราสุก็ทำการส่งบอลกลับให้กับอิซางิครับเหมือนอิซางิส่งมาพักให้กับคาราสุเฉยๆเนาะพอแบบนั้นแล้วอิซางิก็ได้บอกว่าได้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะแสดงให้ดูเองว่าแล้วอิซางิก็ทำการใช้บอลนะครับที่คาราสุส่งมาให้ส่งต่อไปด้านหน้าซึ่งคนที่รออยู่นั้นก็คือเจ้าของฉายาปีศาจแห่งบลูล็อกนั่นคือบาจิระนั่นเองครับบาจิระได้ทำการใช้ทักษะการเลี้ยงหลบของตัวเองนะครับทำการฝ่าแนวป้องกันของไนจีเรียอีกครั้งหนึ่งตัวคูโซ่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้โกนออกไปโดยสีหน้าที่จริงจังเลยครับบอกว่าทุกคนระวังไออิซางิไว้นะเจ้าหมอนั่นเนี่ยยังไม่ได้ทำประตูเลยเพราะงั้นใน gameplay นี้มันจะต้องทำประตูให้กับตัวเองแน่ๆตัวบาจิระที่ได้ยินเสียงตะโกนของคูโซ่ก็เหมือนหันหน้ามาทำสีหน้าแบบประมาณว่าไม่ใช่ความคิดแบบนั้นมันดูง่ายเกินไปสำหรับอิซางิเจ้านั่นน่ะคือ egoist นะถ้าเกิดตัวอิซางิอยากทำประตูจริงๆแล้วก็ แค่เขาเนี่ยส่งบอลไปมาให้กับริน ก็น่าจะไปถึงประตูโกไนจีเรียได้ไวกว่า ที่เขามาส่งบอลให้กับคาราสุและส่งให้กับฉัน เพราะงั้นตอนนี้ฉันกำลังสัมผัสได้ว่าอิซางิต้องการอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำประตูธรรมดาเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรกันแน่ล่ะ เหมือนเขากำลังตั้งคำถามอยู่เลย และในจังหวะนั้นเองเลยครับบาจิระก็มองหันไปเห็นอิซางิที่เปิด meta vision และทำท่าทางสัญลักษณ์มือแบบว่าห่วย คือปกติถ้าเราเยี่ยมเนี่ยเราจะหันนิ้วโป้งขึ้นฟ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าอิซางิเนี่ยหันนิ้วโป้งลงล่างครับ พอเห็นตัวนิ้วโป้งปุ๊บ ทางด้านของบาจิระเนี่ยก็ได้บอกว่าอย่างนี้นี่เอง นายต้องการแบบนั้นสินะ ฉันได้ยินเสียงของนายแล้วล่ะพรรคพวก ว่าแล้วทางฝั่งของบาจิระก็ทำการใช้ backspin นะครับส่งลูกบอลด้วยความไวสูงไปให้กับอิซางิทางฝั่งของไนจีเรียนะครับรีบกูกันเข้าไปที่ตรงประตูเพื่อที่จะทำการสกัดลูกส่งของบาจิระแต่ว่าลูกส่ง backspin ของบาจิระนั้นมันพุ่งไปด้วยความเร็วสูงเกินไปครับมันฝ่าแนวป้องกันของไนจีเรียไปได้หมดเลย ตอนนี้ในเมื่อไม่สามารถหยุดลูกฟุตบอลได้แล้ว ก็เลือกที่จะหยุดคนแม่งเนี่ยแหละวะทางฝั่งของเบโลโอโบอาได้วิ่งเข้าไปสกัดลินไว้ครับส่วนทางฝั่งของคูโซและโอนาซี่ก็วิ่งเข้ามาสกัดอิซางิเพราะพวกเขาก็รู้เลยครับว่าลูกส่งที่บาจิระส่งมาถ้าเกิดอิซางิไม่สามารถเล่นได้เป้าหมายต่อไปที่ส่งให้เนี่ยก็คือตัวรินนั่นเองก็เล่นบล็อก2คนนี้ไว้แม่งก่อนเลยครับทางฝั่งของคูโซกับโอนาซี่ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเขาเนี่ยจะหยุดอิซางิที่นี่ลงให้ได้แต่ว่าในตอนนั้นอิซางิก็กลับทำในสิ่งที่ตัวคูโซและโอนาซี่คาดไม่ถึงเพื่อนๆยังจำท่าก่อนหน้านี้ได้ไหมครับที่ตัวโอนาซี่เหมือนทำการกระโดดเดาะบอลที่เป็นเอาหน้าอกของตัวเองกระโดดรับไว้ก่อนพี่แกจะหมุนตัวเตะกลางอากาศที่เป็นท่าที่ตัวโอนาซี่ตื่นรู้และคิดได้ขึ้นมานะครับแต่ถ้าว่าไอคุเองก็ตื่นรู้และสกัดได้ใช่ไหมในตอนนี้เนี่ยตัวอิซางิใช้ท่านั้นแหละครับท่าเดียวกันกับโอนาซี่เลยแต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเป็นช็อตๆกันแล้วกันอย่างแรกนะครับก็คือตัวอิซางิเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะสามารถทำประตูที่4นี้ได้ยังไงแต่ว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่มันประกอบขึ้นมาได้ทำให้ตัวเขามั่นใจเนี่ยก็เกิดขึ้นในตอนที่ตัวโอนาซี่ตื่นรู้นั่นแหละนั่นคือประตูที่4เนี่ยจะเกิดขึ้นได้จากท่านี้ของโอนาซี่นั่นเองครับแล้วก็จุดที่2นะครับนั่นคือทางฝั่งของคูโซกับโอนาซี่เนี่ยก็เหมือนสงสัยว่าอิซางิจะทำแบบนี้ได้ไงเพราะลูกก่อนหน้านี้เนี่ยที่โอนาซี่ทำได้ก็คือลูกบอลอ่ะมันโด่งมาโอนาซี่เนี่ยก็เลยเหมือนเอาอกของตัวเองอ่ะรับไว้แล้วค่อยกระโดดหมุนตัวเตะถูกไหมครับแต่ว่าของอิซางิเนี่ยมันต่างกันนิดนึงเพราะว่าลูกส่งสปินของบาจิระเนี่ยมันไหลมากับพื้นและไหลมาเร็วมากๆคือมันไม่ได้โด่งมานั่นเองครับเพราะงั้นมันก็ไม่น่าจะมีโอกาสที่ตัวอิซางิเนี่ยจะสามารถหมุนตัวเตะได้แต่ในตอนนั้นดูเหมือนว่าคูโซเนี่ยจะประเมินอิซางิต่ำเกินไปครับและเขาเนี่ยก็ค่อนข้างหงุดหงิดด้วยเพราะเหมือนเขาจะคาดเดาได้แล้วว่าอิซางิเนี่ยกำลังจะใช้ท่าที่โอนาซี่เพิ่งคิดมาและทำการดัดแปลงเป็นของตัวเองแล้วภาพเนี่ยจะตัดกลับมาที่อิซางิครับ ซึ่งเวอร์ชันของอิซางิก็คือเอาเท้าของตัวเองเนี่ยทำการช้อนลูกฟุตบอลไว้จริงๆไม่เชิงช้อนหรอกเหมือนให้บอลเนี่ยมันมากระแทกกับปลายเท้าเพื่อให้มันกระเด้งขึ้นมาครับแล้วพอลูกบอลมันกระเด้งขึ้นมาเนี่ยก็เท่ากับว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเหมือนกับที่ตัวโอนาซี่ทำได้นั่นเองฮะและทางฝั่งของอิซางิเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าจงอย่าชนะให้เหมือนกับเป็นเรื่องบังเอิญซึ่งก่อนหน้านี้ในตัวเทคหลุดเนี่ยมันจะใช้คำว่าโชคนะครับเหมือนประมาณว่าอิซางิเนี่ยอยากชนะโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งโชคแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยจะทำให้ชัยชนะมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้นจริงไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อฝันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พึ่งความบังเอิญหรือพึ่งโชคอีกต่อไปแล้วอิซางิเนี่ยก็โดดหมุนตัวนะครับพร้อมกับว่าต่อจากนี้ไปจงอย่าติดกับสูตรสำเร็จที่คุณเคยสร้างมาก่อนจงใช้กระบวนความคิดทั้งหมดความอยากรู้อยากเห็นในตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองจะต้องทุ่มเทเดิมพันทั้งหมดไปในกระบวนการเติบโตครั้งนี้ว่าแล้วอิซางิก็กระโดดหมุนตัวกลางอากาศและทำท่า side shot volley ทำการเตะลูกฟุตบอลเข้าไปอย่างเต็มตีนแบบปังปังปัง และทางฝั่งของอาลีจังที่เห็นแบบนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่น่าเชื่อนี่มัน side shot volley อย่างนั้นเหรอก่อนที่อิซางิจะพูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดอยากมีชีวิตรอดบนสนามรบแห่งนี้พวกเรานั้นจำเป็นต้องทดสอบพัฒนาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อทำให้ตัวเองนั้นเติบโตขึ้นก่อนที่ลูกฟุตบอลของอิซางิจะพุ่งเข้าไปตรงที่ตะข่ายของไนจีเรียพร้อมกับตัวเขาที่พูดขึ้นมาว่าเอโกะจินปาจิดูเหมือนว่าตอนนี้ฟุตบอลของนายเนี่ยจะไม่เพียงพอสำหรับฉันซะแล้วหรอวะ <laughs> ไอเด็กเวรนี่ปีนเกลียวไอสัตว์สมกับชื่อตอนจริงเลยนะครับจากเด็กนักเรียนสู่การเป็นอาจารย์เพราะว่าการกระทำรอบนี้ของอิซางิเนี่ยก็เหมือนเป็นการสอนให้กับเอโกะเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปในตอนก่อนๆนะครับว่าตัวเอโกะเนี่ยเขาพอใจกับที่ Blue Lock Japan ได้3ประตูแล้วแต่อิซางิเนี่ยกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดนั้นให้กับเอโกะได้ดูอยู่ครับพร้อมกับที่หน้าสุดท้ายนะครับจะเป็นหน้าที่ตัวอิซางินั้นโหร้องดีใจและเพื่อนเนี่ยก็วิ่งกูกันเข้ามาแล้วก็เป็นการเป่าสัญญาณปิดนกหวีดครับว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรุ่น Under 20 การแข่งขันนัดแรกที่เป็นการแข่งขันเปิดระหว่าง Blue Lock Japan กับไนจีเรียเนี่ยจบลงด้วยสกอร์4-0 และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวเต็ม Blue Lock ในตอนที่ 325 ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการพูดคุยตัวเต็ม Blue Lock ในตอนนี้เป็นไงบ้างครับผมเพื่อนๆชอบตอนนี้กันบ้างหรือเปล่าเอ่ยคิดเห็นไงกับตอนนี้กันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่อ๋อแล้วก็ถ้าดูตอนนี้จบเนี่ยเดี๋ยวภายในวันนี้ผมจะลงตอนที่326ให้นะครับถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming